ไปแล้วปิดเอาได้บ่ โอ้สวยสวย โอ้โห มานั่งน้ำแม่บ่
สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกับอีสานบ้านสวนอีกแล้ววันนี้อีสานบ้านสวนพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว สวนอินทผลัมครับหรือว่าสวนทุ่งทองคำครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวเข้าสู่เบื้องท่านแดงครับพี่น้องว่า มันงามส่ำใดครับไปเลยพี่น้องครับไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
พี่น้องเขาจะพาไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นอินทผลัมครับงามแห้งครับพี่น้อง อันนี้คือผ่านการคัดเรียบร้อยแล้วครับคัดหมายถึงว่า เพิ่นสิตัดให้มันเหลือหน่อยๆครับเพราะว่าคันตัดเหลือหน่อยๆแล้วลูกมันจะใหญ่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ
ชิมก่อน
โอ้งามแห้งครับพี่น้อง โอ้หล่น หล่นไปแล้วหนึ่งครับพี่น้องโอ้แบบงามเลยครับ นี่ครับ แต่ละต้นก็มีหลายพวงครับ นี่ครับ อ่าแบบงามครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นหน่วยหน่อยครับพี่น้อง อันนี้บ่ทันแก่ครับผม นี่ครับเป็นหน่วยหน่อยครับผม ก่อนที่จะใหญ่ไม่เลยครับอันนี้มีหลายรุ่นครับแต่ละรุ่นก็สิห่างกันประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับแบบงามครับพี่น้องโอ้แบบงามเลยครับ
แม่มันหิวข้าวลูก
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งทางในครับผม
นึกว่ามันสิมีแนวกินอยู่ในนี่คือเก่าเฮาเฮาขึ้นไปอยู่บ่พ่อ
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอดหมองที่จะขึ้นไปเบิ่ง
เฮาขึ้นไปอยู่บ่
สูงๆแล้ว เราจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศครับว่าถึงสูงมันจะเป็นยังไงครับ
ให้เพิ่นลงมาก่อนได้อลูก
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ขึ้นมาถึงหอหอคอยแล้วครับพี่น้อง
ตั้งแต่เขาอั่นเขาอีล้มแหมสวนพ่อใหญ่ผมมันก็มาเอาจากนี่พันมัน
เขาขึ้นมาบนหอคอยเรียบร้อยแล้วครับจะเป็นสามารถ
อื้อมาเอาพันอยู่นี่เบิด
ชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศานะครับพี่น้อง
จังว่าแต่ว่าบ่รู้ว่า
นี่จะเป็นด้านล่างนะครับ ของ สวนอินทผลัมนะครับผม ของ ร้อยเอ็ดของเราเองครับพี่น้อง
สวนทองคำแม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
นี่ครับผม
อ้าย
อ๋อใหญ่แฮงครับพี่น้อง เคยมาประมาณสามปีก่อนนี่ครับพี่น้องแต่ว่าบอบอใหญ่ปานนี้ครับบ่ได้มาสองปีกว่าสองกับสามปีครับมาเบิ่งอีปีนี้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง
อันนี้เพิ่นส่งออกดิ แม่น เฮาขายน้ำบาทขึ้นค่ะค่ะพุ่นน่ะโอ้โห พุ่นพุ่นกับแม่นี่พี่บีมพูนสุดทางพุ่น ทางพุ่นปลูกไม้ ไหน เอ้ย ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ อันใด อ่า จ้าหลังจากเขาลงจากหอคอยตรงนั้นแล้วเขาสิเผาไปเบิ่งหมอง ศูนย์ซื้อของฝากค่ะมันมีของฝากขายอยู่ทั้งนั้นไปถาม
ครับตอนนี้เขาก็มาหอดหมองที่ซื้อของฝากแล้วครับพี่น้อง
มาหอดหมองขายแล
นี่อันนี้เป็น้แตงไว้อันละโลครับพี่น้องแบบสวยงาม
ว ถุงละเท่าใดน่ะ
อันนี้โลหนึ่งใช่ไหมครับ
บ่แม่ปวดขาแม่น้องหมูทำไมย่างบันไดแม่
อ๋อ
แม่เสียวขาแม่
มีสองแบบครับพี่น้อง แบบที่เป็นตะกร้าไม้ไผ่กับแบบที่เป็น
อืมด้วย
ถุงสีแดงๆอันนี้โลจะบาทจ้ะ
น้ำอินทผลัมเข้มข้น
โลละสามร้อยครับผม
เท่าใดก็พ่อนี่
อันนี้เลยครับกล้องนี่เด็ สองร้อยห้าสิบจ้า อ้าวมีแบบถุงพร้อมบ่ครับ นี่แบบถุงด้วยเหรอ อ๋อนี่โลละร้อย
โอ้มันล่วงแม่นบ่ค่ะนี่
อืม
ช่องคลอด
อีสานบ้านสวนครับผม อ่าครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นที่เป็นตาต้องไฮโชว์ครับโอ้งามเลยครับพี่น้อง แบบสวยงามเลยครับ
แม่แม่ซื้อนี่เกินเบิ่ง
อ่านี่ครับ แล้วนี่ตรงนี้เป็นนมอินทผลัมครับพี่น้อง
กล่องเท่าไหร่ครับ สามกล่องห้าสิบอ่ะ
นี่ครับนมอินทผลัมสามขวดร้อยครับผมตัวนี้ครับสามขวดร้อยครับ
โอ้ไอ้เอาบ่ลูก อันนี้กาแฟ ครับ
อันนี้เป็นอินทผลัมจากอิสราเอลครับ
เอานี้สองกล่องครับ
ตัวนี้เป็นแบบจัมโบ้ครับผม
ไอ้อยู่บ่ลูก
กล่องละหนึ่งร้อยบาทครับ
ไอ้เอาบ่
งามนะครับสวยมากครับพี่โอ
เอาก็เอาถือเอาครับ
้
น้ำมูเป็นหวานไหมลูก
ตอนนี้แอดมินเฮาหิวแล้วครับพี่น้อง หาของกินแล้วครับตอนนี้ครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปเที่ยวสวนอินทผลัมทุ่งกุลาหรือว่าสวนทองคำนะครับสวนทุ่งทองคำนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจะได้กระฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพจ Facebook อีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งเอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ อ่ามาได้ครับพี่น้องประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับสิ้นเดือนสิงหานี่ก็สิเก็บเบิดสวนแล้วครับพี่น้องยังมีโอกาสนะครับยังมีเวลาอยู่ครับ